รีวิวห้องพักสุดหลอนขยับเตียงเจอ กระดาษ หลุดออกมาชาวเน็ตซูมห้องน้ำขนลุกซู่คนพื้นที่เห็นปุ๊บคอมเมนต์บอกหนีไปกลายเป็นประเด็นพูดคุยในโลกออนไลน์เมื่อมีชาวเน็ตมาเลเซียคนหนึ่งออกมาเปิดเผยเรื่องแปลกๆที่พบภายในห้องพักในกัวลาลัมเปอร์จนหลายๆเสียงบอกตรงกันว่าดูเหมือนเธอจะกำลังเช่าบ้านผีสิงจริงๆในตอนเริ่มแรกก็เธอโพสต์ภาพพร้อมสอบถามว่ามีใครรู้บ้างว่าหมายความว่าอย่างไรฉันเจอกระดาษนี้ตอนที่ย้ายเตียงเดี่ยวจากนั้นเมื่อฉันก็ตรวจดูเตียงคู่อีกเตียงหนึ่งและก็พบว่ามีเหมือนกัน โดยในภาพจะเห็นว่ามีกระดาษลักษณะคล้าย ยัน สอดอยู่ใต้ฟูกเตียง เจ้าของโพสต์เปิดเล่าด้วยว่าเนื่องจากเพื่อนของเธอขยับเตียงจึงทำให้กระดาษแผ่นนี้ปรากฏออกมาให้เห็นและเมื่อหงายขึ้นมาดูชัดๆก็หลุดกรีดออกมาด้วยความตกใจและจู่ๆเพื่อนคนนั้นก็เป็นไข้เมื่อเธอติดต่อไปยังฝ่ายบริการลูกค้าพวกเขาก็บอกเพียงแค่จะช่วยเปลี่ยนเตียงเปลี่ยนผ้าปูที่นอนและดูดฝุ่นให้ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกมาชาวเน็ตในพื้นที่แสดงความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันเรียกร้องให้ผู้หญิงเจ้าของโพสต์ย้ายออกไปจากที่พักแห่งนี้โดยเร็วที่สุดหลังจากยันถูกกำจัดออกไปอาจทำให้วิญญาณชั่วร้ายบอ กุเข้ามาได้ฉันรู้สึกไม่สบายใจอย่างอธิบายไม่ถูกเมื่อเห็นภาพห้องน้ำ